ดุมย่อ ดุมไฮเทค ต่างกันยังไง ไปดูกันเลยค่ะ ดุมย่อมีน้ำหนักเบากว่าดุมไฮเทคถึง หนึ่งจุดสี่ กิโล เพราะดุมย่อได้ตัดส่วนของเบรกหลังออกทั้งหมด เหลือแต่เพียงเบรกหน้าเท่านั้น ข้อเสียคือเรื่องความปลอดภัยที่หายไป แต่ดุมไฮเทคจะเป็นการย่อขนาดของดุมเดิมลงมา ไม่ว่าจะเป็นดุมหลัง ดุมสเตอร์ ฝาเบรก ยางดุม ผ้าเบรก ให้มีขนาดเล็กลงกว่าเดิม แต่ยังสามารถใช้งานได้ปกติ แข็งแรงเทียบเท่าดุมเดิม ดุมย่อเหมาะกับสายซิ่งทางตรง ไม่ว่าจะเป็นสายเชง สายแดก ดุมไฮเทคเหมาะกับสายเชง หรือสายใช้งานปกติ จะซิ่งก็ได้ หรือจะใช้งานปกติก็ได้ค่ะ แล้วคุณล่ะ เป็นสายซิ่ง สายเชง สายแดก หรือว่าสายใช้งานก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะ